ผักของเรา งามๆเลยค่ะ ย่ากำลังเก็บนะคะ มาอุดหนุนผักย่า อันนี้แถวนี้ก็เก็บไปแล้วนะคะ ก็มีหลายคนเขา เข้ามาซื้อที่สวนเลยนะคะ นี่ผักงามๆ ผักงามหลายค่ะ ย่าก็เก็บผลผลิตนะคะ เอาน้ำแหลกก่อน นะอันนี้น้ำที่สองกำลังงาม กำลังสวยเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชม สวนผักนะคะ สวนผักของย่า กำลังงามเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ นี่รุ่นสุดท้าย ใส่ปุ๋ยคอก และก็ มีปุ๋ยเม็ดด้วยนะคะ เขาก็จะงามมากเลย ต้นงามๆอวบๆหวานๆเลยนะคะ กรอบหวาน ผักของย่า วันนี้เรามาอุดหนุนย่า เก็บผักใหม่ๆสดๆนะคะ ไปกินกับแจ่วนะคะ กินกับแจ่ว แซ่บๆเลย วันนี้ก็มีนะ เอาเด็กๆออกไป แพนด้าออกไปนะ
เอา โอ้ เอิ้นเอามาแหน่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอิ้นเอาอัน
สวน
บักหัวใหญ่แหน่มันสิไปเหยียบบักแตงนั่น
กำลัง มีแตงกวาด้วยนะคะ อู้แตงกวา
มามามา
มีแตงกวามีบวบ
พี่มาพี่มาพี่ หัวใหญ่หัวใหญ่มาพี่แพนด้าแพนด้า
<laughs> อย่าเรียก
มาเฮ้ย
เรียกออกจากสวน งามงามเลยค่ะ งามหลาย งามหลาย พาไปดูใกล้ๆ อุ้ย ต้นนี้ ยอด สุดยอด นี่ ดอก
มันกำลังสิแตกลูก
ยาวๆนี่เดนแม่ นี่ดอกยาวๆ นี่แม่บอกเอา
มันมันก็ มันก็สิแก่แล้วนี่ก็ได้
ดอกยาวๆสวยๆเลยค่ะทุกคน ดอกงามๆ สวยๆมากเลย แม่บอเลือกเอาตัวสูงๆก่อน
เออก็สิเอาสูง
อืม
มันก็อยากให้กินตัวหวานๆแต่ตัวต่ำมันสิหวานเด้
อ๋อ อ๋อจะเป็น
ตัวสูงนี่มันแก่เด้
โอเคค่ะ อย่าเลือก
แก่เด้ สูง
งามๆให้เลย เราไปดูแตงกวาค่ะ แตงกวาก็กำลังงามเหมือนกันนะคะทุกคน แตงกวาลูกดกนะคะ เก็บไปหลายรุ่นแล้ว งามๆเลยค่ะนู่น สะออนหลาย สะออนหลาย ถ้ามาซื้อที่สวนนี่ก็คือจะได้ของใหม่สดเลยนะคะ ทั้งแตงกวาทั้งผักทั้ง บวบนะคะ แตงกวางามๆ ลูกงามๆ สด